มันมันยังอายุหน่อยดิ
<laughs>
เป็นสูงเลยครับ
แจ็คพอตแม่งก็งามเนาะ โอ้ วัววากิว อ่าอยู่นี่อิหยังนะครับตำบลอะไรหยัง
ตำบล หนองหมีครับ
ตำบลหนองหมี
อำเภอกุดชุม
อำเภอกุดชุม
จังหวัดยโสธร
อ๋อ ฟาร์มอิหยังครับอยู่นี่
อ่าแสนสัมพันธ์ฟาร์มครับ
แสนสัมพันธ์ฟาร์ม ไอ้ตั้มเด้อครับมาขอความรู้เพิ่นครับการเลี้ยงวากิว มานี่เพิ่นให้ทุกอย่างเลยครับบ่ปิดอิหยังจักอย่าง <laughs> ความรู้เรื่องวากิวครับ ขายงัวหกเดือนตัวละสองหมื่นห้านะครับ เฮ็ดได้จั่งใดเนาะโอ้พุ่นน่ะ เลี้ยงคนเดียวจักโตนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่เกือบยี่สิบโตครับการจัดการผู้เดียวเลี้ยง <laughs> สุดยอดครับ อืม